สวัสดีครับโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์ที่ 2 ในเดือนสิงหาคมกลับมาแล้วนะครับแหมต้องบอกนะสัปดาห์นี้เรามาอัดกันวันพุธเลยนะครับเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงสัปดาห์แห่งการหยุดยาวนะครับก็หยุดกันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเลยนะครับเพราะเมื่อวานนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับก็ใครที่ไปเที่ยวกับคุณแม่นะครับแล้วก็ไปกราบเท้าคุณแม่นะครับก็ทุกคนคงมีความสุขกันอย่างทั่วหน้านะครับโอเคท่านผู้ชมครับโม้ให้ฟังสัปดาห์นี้ข่าวเนี่ยผมบอกให้นี่ หนาตึบไปดูข่าวแรกกันเลยดีกว่าสำหรับผลการแข่งขัน VCT Stage 2 ทั้ง 4 ลีกแบบจัดเต็ม เริ่มจากลีก pacific กันก่อนเลยนะครับเปิดหัวกันในวันศุกร์ครับคู่แรก Gen.G ครับกอดคอพากันฟอร์มหลุดทั้งทีมแหมนึกว่ากอดคอกันฟอร์มดี โอ้ยโดนนองชิมเลดฟอร์ดครับเอาชนะไป 2-0 แผนที่ครับทำให้นองชิมเลดฟอร์ดครับผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟต่อไปและทำให้พวกเขายังมีลุ้นรอดตกชั้นนะครับสำหรับนองชิมเรดฟอร์ดครับ คู่ที่2ครับเป็นแมตช์ที่คนไทยหลายคนหนักใจเหลือเกินนะครับโดยเป็นทาง talon สังกัดตัวแทนจากไทยนี่นะครับปะทะกับ Paper Rex ครับสังกัดเขยไทยฮะ <laughs> ซึ่งเกมนี้ดำเนินไปอย่างสนุกนะครับแต่สุดท้ายครับเป็น Paper Rex ครับที่เก๋ากว่าสามารถปิดเกมเอาชนะไปได้ 2-0 เกมครับ ต่อเนื่องกันในวันเสาร์นะครับคู่แรกเป็น DRX ครับฟอร์มโหดทั้งทีมได้มาโกะกับฮยูมินครับที่ยิงไปคนละ41 kill ฮะ DRX เนี่ยเอาชนะ Global Esport ไปได้ 2-0 แผนที่นะครับโอ้ยมึงมาโกะไฮยูมินคนละ41 kill นะ2คนล่อย82โอ้โหอย่างเยอะ คู่ที่2ครับ Zeta Division ครับพลิกเอาชนะ Boom Esport ไป 2-1 แผนที่ครับทำให้ Boom Esport ณตอนนี้นะครับวิกฤตแล้วนะผู้ชม แพ้ 5 นัดรวดครับจากการแข่งขัน Stage 2ฮะต่อมาในวันอาทิตย์กันบ้างคู่แรก RRQ ครับนัดนี้ได้เจมส์กินครับยิงไป61 kill พาต้นสังกัดเอาชนะทีม Secret ไปได้ 2-1 แผนที่นั่นเองคู่ที่2ครับปิดท้ายรอบ group stage ครับเป็น T1 ครับที่คืนฟอร์มเก่งอีกครั้งหนึ่งนะเอาชนะ Detonation Focus Me ไปได้ 2-0 แผนที่โดยดาวเด่นเกมนี้ก็คือไอซุครับที่เล่นนีออนนะฮะยิงไป33 kill ด้วยกัน ต่อไปมาดูสรุปผลตารางคะแนนนะครับหลังจบรอบแบ่งกลุ่มกันดีกว่ากลุ่มอัลฟาครับอันดับที่1ครับ DRX ครับชนะ4แพ้1อันดับที่2ครับ RRQ ครับชนะ3แพ้2อันดับที่3ครับนองชิมเลดฟอร์ดครับชนะ3แพ้2อันดับที่4ครับ Gen.G Esport ครับชนะ3แพ้2เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมามาดูในกลุ่มโอเมก้ากันบ้างนะครับอันดับที่1ครับ Paper Rex ครับชนะ4แพ้1อันดับที่2ครับ Talon ชนะ 3 แพ้ 2 อันดับที่ 3 ครับ T1 ชนะ 3 แพ้ 2 และอันดับที่ 4 ครับ Detonation Focus Me ชนะ 3 แพ้ 2 สังเกตเห็นนะครับจากตารางกลุ่มนะฮะแล้วก็รวมถึงการแข่งขันในโซน pacific เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะเพราะว่าไอชนะ 3 แพ้ 2 เนี่ยเกิดขึ้นกับหลายทีมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสูสีกันดูดีมากๆ คงต้องรอติดตามกันในรอบเพย์ออฟต่อไปนะครับเอาละฮะจบลงไปแล้วนะสำหรับ pacific ครับมาดูในลีกยุโรปหรือ EMEA กันต่อดีกว่านะครับเริ่มกันในวันพุธที่ผ่านมาครับคู่แรกทีม Heretics ครับมาแรงแบบฉุดไม่อยู่นะครับเอาชนะ FUT esports ไป 2-0 แผนที่ทำให้พวกเขาเนี่ยยังคงไม่แพ้ใครต่อไปครับสำหรับ Heretics คู่ที่ 2 ครับเป็นการปะทะกันระหว่าง 2 ทีมที่ยังไม่ชนะใครอย่าง Movistar Koi ครับและ Apex ซึ่งผู้ปลดล็อกคว้าแต้มแรกในเกมนี้ไปได้นั่นก็คือ Movistar Koi ครับที่เอาชนะไปได้ 2-1 แผนที่ทำให้ตอนนี้ Apex ยังคงตามหาชัยชนะต่อไป ต่อกันในวันพฤหัสครับคู่แรก Giant X ครับนั้นนี้ฟอร์มยังคงร้อนแรงครับได้ตัวแบกอย่างเอราครับที่ยิงไป 58 kill จนพาทีมเอาชนะ Gentle Mates ไป 2-1 แผนที่ครับคู่ที่ 2 ครับนาวีครับปิดเกมคว้าชัยเหนือ Karmine Corp ไปอย่างสนุกเลยนะ 2-0 แผนที่โดยเกมนี้ต้องชมลูซิกครับที่เก็บ kill ไปถึง 50 kill ด้วยกันมาปิดท้ายกันในวันศุกร์กันบ้างดีกว่านะครับคู่แรกเป็น BBL Esport สามารถเอาชนะทีม Vitality ไปได้ 2-1 แผนที่ทำให้โอกาสเข้ารอบ Playoff ของทีม Vitality เริ่มสั่นคลอนซะแล้วครับคู่ที่ 2 ครับเป็นบิ๊กแมตช์ของ 2 ทีมไร้พ่ายอย่างทีม Liquid และ Fnatic ครับซึ่งผู้ชนะในเกมนี้ครับทางทีม Liquid สามารถเอาชนะ Fnatic ไปได้ 2-0 แผนที่โดยไฮไลท์ของเกมนี้นะครับในแผนที่ที่ 2 ครับนั่นก็คือ Ascent ครับซึ่งทีม Liquid เนี่ยเดินเกมได้อย่างโหดนะจนสามารถเอาชนะ Fnatic ไปที่สกอร์ 13-1 ครับโอ้ยนาทีนี้ Alfajer ของ Fnatic ก็แบกไม่ไหวเละเป็นโจ๊กสำหรับ Ascent ต่อมามาดูสรุปตารางคะแนนในโซนยุโรปกันบ้างนะครับเริ่มจากกลุ่มอัลฟาก่อนเลยนะครับอันดับที่ 1 ครับทีม Heretic ชนะ 4 นัดรวดครับอันดับที่ 2 ครับ Giant X ครับชนะ 3 แพ้ 1 อันดับที่ 3 BBL Esport ชนะ 2 แพ้ 2 และอันดับที่ 4 FUT Esport ครับชนะ 2 แพ้ 2 เช่นเดียวกัน กลุ่มโอเมก้ากันบ้างนะครับอันดับที่ 1 ครับทีม Liquid ชนะ 4 นัดรวดครับอันดับที่ 2 Fnatic ชนะ 3 แพ้ 1 อันดับที่ 3 Navi ชนะ 2 แพ้ 2 และอันดับที่ 4 Karmine Corp ชนะ 2 แพ้ 2 ครับต่อมามาดูที่ลีกจีนกันบ้างดีกว่านะครับที่ตอนนี้เดินทางมาถึงรอบเพลย์ออฟก่อนเพื่อนเขาเลยเริ่มกันในวันเสาร์ที่ผ่านมาทางด้านสายบนนะครับคู่แรกครับไทรูครับเปิดสนามเพลย์ออฟเอาชนะ All Gamer ไปได้ 2-0 แผนที่ทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบไปพบกับ Bilibili Gaming ในนัดต่อไปนั่นเอง คู่ที่ 2 ครับ Dragon Ranger Gaming ครับ สร้างเซอร์ไพรส์เอาชนะ Edward Gaming ไปได้ 2-0 แผนที่ทำให้ Dragon Ranger Gaming ผ่านเข้าไปพบกับ XLG Esport ในนัดต่อไป ปิดท้ายกันในวันอาทิตย์นะครับกับการแข่งขันสายด้านล่างครับ คู่แรกครับ All Gamer เอาชนะฟันพัดฟีนิกไปอย่างสนุกเลยฮะ2-1 แผนที่ทำให้ฟันพัดฟีนิกของ coach เรจิจ้าต้องตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยจ้ะ คู่สุดท้ายครับ Edward Gaming ครับเกือบจะหลับนะฮะชนิดที่ว่าหลับลึกด้วย แต่ดันมีคนมาปลุกซะก่อนในช่วงตอนท้ายครับ กลับมาเอาชนะ Trace eSport ไป 2-1 แผนที่ โดยเกมนี้ต้องชมคนเดิมครับ ชิชูครับ ยิงไปถึง 53 kill ส่งให้ Trace eSport เนี่ยตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ต่อเนื่องกันดีกว่า ไปดูที่ลีกอเมริกาวัยรุ่นช่วงเช้าครับ เริ่มกันในวันเสาร์นะครับ คู่แรก Cloud9 ครับระเบิดฟอร์มโหดได้เจ้าหนูโอซี่ครับ หรือออกซี่นะฮะ ยิงไป 43 kill พาต้นสังกัดเอาชนะ 2 Game eSport ไปได้แบบไม่ยากเย็นนัก 2-0 แผนที่ คู่ที่ 2 NRG ครับ ช่วยกันยิงคนละนิดคนละหน่อยแหมน่ารักนะ คนละนิดคนละหน่อย จนเอาชนะ Made in Brazil ไป 2-0 แผนที่บอกเลยนาทีนี้แอสปาร์ตก็ไม่ไหวแล้วครับ ซึ่งไม่ไหวมาสักพักแล้วนะ ต่อเนื่องกันในวันอาทิตย์ครับ คู่แรก Sentinels ครับ ฟอร์มดีวันดีคืนเอาชนะ EG หรือ Evil Genius ไปแบบสบายๆ 2-0 แผนที่ โดยผู้เล่นยอดเยี่ยมเกมนี้ตกเป็นของให้ทายเอา Sentinels ครับ ผู้เล่นยอดเยี่ยมนะ Zekken ไงมันมีอยู่คนเดียวนี่แหละ ยิงไป 42 kill ครับ คู่ที่ 2 ครับเลเวนทานครับ หรือเลเวนแทนนะ คว้าแต้มสำคัญเอาชนะ KRU Esport ไป 2-1 แผนที่ทำให้พวกเขาเนี่ยแซงขึ้นไปอยู่อันดับพื้นที่เพลย์ออฟได้สำเร็จครับปิดท้ายกันในวันจันทร์ครับ คู่แรกครับ G2 Esport ระเบิดฟอร์มโหดครับ เอาชนะฟิเรียไปแบบชิลๆเลย 2-0 แผนที่ทำให้ฟิเรียต้องนั่งรอแต้มแรกต่อไปครับ มาถึงคู่ปิดท้ายครับ Hundred Thieves ครับ เอาชนะทีมราวไปได้อย่างสนุกครับ 2-1 แผนที่ ซึ่งเกมนี้ต้องชมอาซูน่าครับ แบกจัดๆให้กับ Hundred Thieves นะ ยิงคนเดียวไปถึง 54 kill ครับ ต่อมามาดูสรุปตารางการแข่งขันของอเมริกากันบ้างดีกว่ากลุ่มอัลฟาครับ อันดับที่ 1 Sentinels ชนะ 4 นัดรวดครับ อันดับที่ 2 ครับ G2 Esport ชนะ 3 แพ้ 1 อันดับที่ 3 ครับ Cloud9 ชนะ 3 แพ้ 1 และอันดับที่ 4 ครับ Evil Genius ชนะ 1 แพ้ 3 ครับ มาดูในกลุ่มโอเมก้าต้องบอกว่าแย่งพื้นที่กันมันจริงๆครับสำหรับกลุ่มนี้ อันดับที่ 1 ครับ Hundred Thieves ครับชนะ 3 แพ้ 1 อันดับที่ 2 ครับ NRG ชนะ 3 แพ้ 1 อันดับที่ 3 ครับ Leviatán ชนะ 2 แพ้ 2 อันดับที่ 4 ครับ KRU Esport ชนะ 2 แพ้ 2 เช่นเดียวกัน ก็จบลงไปแล้วแล้วก็หมดลงไปแล้วนะท่านผู้ชมครับสำหรับผลการแข่งขัน VCT Stage 2 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ตามต่อกันไปพร้อมๆกันในสัปดาห์นี้นะครับ ว่าผลจะเป็นยังไงดุเดือดเข้มข้นขึ้นแน่นอนนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ข่าวต่อมากันบ้างดีกว่ามาทางโซนบ้านเรากันบ้าง Challenger C Split 3 รอบแบ่งกลุ่มสัปดาห์ที่ 2 ครับ เปิดสนามกันในวันอังคารท่านผู้ชมครับ คู่แรกครับซิปโตครับฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องเอาชนะชาร์เปอร์ eSport ไป 2-0 แผนที่ พร้อมเดินหน้าคว้าชัย 2 เกมติดได้สำเร็จสำหรับซิปโต คู่ที่ 2 ครับ เรียกได้ว่าช็อกพอสมควรเลยครับ Oasis Gaming ครับ ที่สามารถเอาชนะทีมเต็งแชมป์อย่าง Fullsense ไป 2-1 แผนที่ทำให้ตอนนี้ Fullsense แพ้ 2 นัดติดเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อมาในวันพุธกันบ้างนะครับ คู่แรกเป็นทีม Secret Academy ครับ เปิดร่างทองครับท่านผู้ชม ไอ้ทัวร์นี้นะ ผมอยากให้ดูจริงๆ ไอ้ Secret Academy เนี่ย แม่งของดีไว้เฮ้ย ผมบอกให้ใครที่สนใจจะเสริมผู้เล่นนะ ทีมนี้มีผู้เล่นดีๆ หลายคนนะครับ ตัวทีมนะครับสามารถพลิกเอาชนะแชมป์เก่าอย่าง Motive Esport ไป 2-1 แผนที่ทำให้ Motive Esport แพ้ 2 นัดติดตาม Full Sense ไปติดๆเลยครับ คู่ที่ 2 ครับ Z11 ครับ เรียกฟอร์มเก่งได้อีกครั้งครับ เอาชนะ RRQ Academy 2-0 แผนที่ พร้อมปลดล็อกคว้าแต้มแรกใน Split 3 ได้สำเร็จสำหรับ Z11 ต่อมาในพฤหัสบดีกันบ้างครับ คู่แรก Naos Esport ได้นักยากครับ เก็บ kill ไป 48 kill จนเอาชนะ Fancy United Esport ไป คู่ที่ 2 ครับ ทีม NKT ฟอร์มแรงแบบฉุดไม่อยู่ครับ ไล่ถล่ม Talon Academy ไปอย่างขาดลอย 2-0 เกม โดยไฮไลท์ของเกมนี้อยู่ที่แผนที่แรกอย่างโรตัสครับ ที่ทางทีม NKT สามารถเอาชนะ Talon Academy ไปได้ถึง 13-0 เลยทีเดียวนะครับ ส่งผลให้ Talon Academy เป็นทีมที่ 2 ที่โดนถล่ม 13-0 ครบทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่นะผู้ชมเอ้ย มันสถิติที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่นะฮะแต่มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ข้ามมาดูในวันจันทร์กันบ้างดีกว่าของสัปดาห์นี้นะครับ ผมอ่านควบกันเลยนะ เพราะเรามาอัดกันในวันพุธนะครับ คู่แรกครับเป็น RRQ Academy ครับ สามารถเร่งเครื่องครับ เอาชนะ Oasis Gaming ไป 2-1 แผนที่ครับ คู่ที่ 2 ครับทีม Secret Academy ครับ อย่างที่ผมบอกไว้ มาแรงจริงครับ สามารถเอาชนะซิปโต eSport ไปครับ ที่ตอนนี้ซิปโตยังไร้พ่ายนะ และนัดนี้เขาก็มาพ่ายกับ Secret จนได้ครับ 2-1 แผนที่โดย MVP เกมนี้ต้องยกให้กับพาสโคฟิลครับ ที่เก็บ kill ไป 60 kill แม้จะเล่นตำแหน่ง Sentinels ก็ตาม ปิดท้ายกันในวันอังคารหรือเมื่อวานนี้ครับ คู่แรกครับเป็น Full Sense ครับ เดินหน้าปิดเกมเร็วเลยครับ เอาชนะ Talon Academy ไป 2-0 แผนที่พร้อมคว้าแต้มสำคัญ ขยับขึ้นสู่หัวตารางได้สำเร็จ คู่ที่ 2 ครับ Naos Esport ครับเฉือนเอาชนะ Sharper Esport ไปอย่างสุดมัน 2-1 แผนที่ โดยดาวเด่นในเกมนี้ก็คือคนเดิมครับ นักย่าจาก Naos ครับ ที่เก็บไปคนเดียว 56 kill และยังคงต้องชื่นชมน้องกัดดุมของชาร์เปอร์เช่นเดียวกันนะครับ ที่น้องเนี่ย kill ไปถึง 60 kill เลยทีเดียว ก็จบลงไปสำหรับการสรุปผลการแข่งขัน 2 สัปดาห์ควบกันเลยนะครับ และเรามาดูอันดับตารางคะแนนกันดีกว่าครับ กลุ่ม A ครับท่านผู้ชมตอนนี้อันดับที่ 1 ครับ Naos Esport ชนะ 3 แพ้ 1 อันดับที่ 2 ครับซิปโตครับชนะ 2 แพ้ 1 และอันดับที่ 3 ครับ Motive Esport ชนะ 2 แพ้ 2 ครับ ต่อมาในกลุ่ม B นะครับ อันดับที่ 1 NKT ครับ ชนะ 3 นัดรวด อันดับที่ 2 ครับ Fullsense ชนะ 2 แพ้ 2 อันดับที่ 3 ครับ Talon Academy ชนะ 2 แพ้ 2 นั่นเองนะจ๊ะ มาตามลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมครับ กับรอบแบ่งกลุ่มในสัปดาห์สุดท้าย ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรห้ามพลาดนะครับท่านผู้ชม เพราะเขาจะเอาคะแนนมารวมกันทั้งหมดแล้วนะ split 1 split 2 split 3และเราจะได้รู้กันว่าใครเข้ารอบเพลย์ออฟและใกล้ที่จะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะได้เล่น Ascension ในปีนี้ครับ ข่าวต่อมา PUBG กันบ้างดีกว่า PUBG Player Tour APAC Amateur Cup ซีซั่นที่ 3 ครับ จบลงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับการแข่งขัน PUBG Player Tour APAC Amateur Cup ซีซั่นที่ 3 ในโหมด TPP ครับ ที่เปิดให้หน้าใหม่ไฟแรงสมัครเข้ามาท้าทายเพื่อคว้าตั๋วไปแข่งบนเวทีโปรอย่าง PUBG Player Tour APAC Master ซีซั่นที่ 3 ต่อไปนั่นเอง ซึ่งแชมป์รายการนี้ตกเป็นของ 4 Tanker ครับ จากประเทศเวียดนามมึงเอาหมดเลย แชมป์โลกเนชั่นครับทัวร์เล็กทัวร์น้อยมึงเอาหมด ต้องบอกว่าเล่นได้ดีจริง ๆ และสม่ำเสมอตลอดทั้ง 3 วันนะครับ สามารถคว้าแชมป์ PUBG Player Tour APAC Amateur Cup ซีซั่นที่ 3 พร้อมรับเงินรางวัลไป 2,500 เหรียญ US ดอลลาร์หรือประมาณ 80,000 บาทไปครองได้สำเร็จครับ ส่วน 4 ทีมครับที่ได้ไป PUBG Player Tour APAC Master ซีซั่นที่ 3 มีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 ครับ 4 Tanker จากประเทศเวียดนาม อันดับที่ 2 ครับ Over the Top Gaming จากเวียดนาม อันดับที่ 3 ครับ 66 ลิลูลิลูจากเวียดนามฮะ อันดับที่ 4 ครับ Dolphin Power จากประเทศไทย 4 ทีมมีเวียดนามมาทั้ง 3 <laughs> มันฮอตจริงๆ ทั้ง 4 ทีมที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะขึ้นไปสู้กับเรามือโปรมากฝีมือได้มากขนาดไหนเนี่ย คงต้องรอติดตามรับชมกันที่ PUBG Player Tour APAC Master Season ที่ 3 กันนะครับ รับประกันความสนุกแน่นอนครับ ต่อมากันบ้างดีกว่า Rainbow Six แม่นานๆได้อ่านข่าวเกมนี้สักทีครับ สรุปแชมป์ eSport World Cup 2025 กับเกม Rainbow Six ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขัน eSport World Cup 2025 ในเกม Rainbow Six ที่สู้กันได้อย่างสนุกตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ โดยคู่ชิงรายการนี้เป็น 2 ทีมจากยุโรปอย่างทีม Secret และ G2 Esport ที่โคจรมาแย่งแชมป์กันนะครับ ซึ่งผลสุดท้ายนะครับทีมที่คว้าชัยชนะไปได้นั่นก็คือทีม Secret ครับ ที่สามารถเอาชนะ G2 Esport ไปได้แบบไม่ยากเย็น 3-0 เกม คว้าแชมป์ eSport World Cup 2025 กับเกม Rainbow Six รับเงินรางวัลไป 750,000 เหรียญ US ดอลลาร์หรือ 24 ล้านบาทไปครองครับ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือ MVP ประจำการแข่งขันตกเป็นของเอเดรียนครับ ผู้เล่นสัญชาติโปแลนด์ครับ ของทีม Secret รับเงินรางวัลไปคนเดียว 10,000 เหรียญ US ดอลลาร์หรือประมาณ 300,000 บาทนั่นเอง หลังจากนี้ทีม Secret จะกลับไปสานต่อฟอร์มและคว้าแชมป์ในลีก EMEA Stage 2 ได้หรือไม่ คงต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับ Rainbow Six อ่ะมาดูข่าวต่อมากันบ้างแน่นเหลือเกินนะสำหรับ Counter Strike 2 ครับ การแข่งขัน CS2 เตรียมไปจัดการแข่งขันในสถานที่สุดแหวกครับ กลายเป็นที่ฮือฮาในวงการ CS2 พอสมควรเลยครับ หลังรายการเชียร์คุยโตเฟรเย่ 2025 นะครับ ที่จะถูกจัดขึ้นในประเทศบราซิล ได้เตรียมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการ e-sport ด้วยการยกทัพไปจัดการแข่งขันในสถานที่สุดแหวกในแบบที่ทุกคนคาดไม่ถึงครับ เพราะงานนี้ครับจะถูกจัดขึ้นทำจริงบนเรือ และไม่ใช่เรือธรรมดานะท่านผู้ชม แต่เป็นเรือรบของจริงเว้ยที่มีชื่อว่า นำอัตแลนติโกซึ่งเป็นเรือรบที่ภาคภูมิใจของกองทัพเรือชาวบราซิล โดยมีรางวัลรวมถึง 44,000 US ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,400,000 บาทนั่นเอง คิดภาพไม่ออกจริงๆ ออกมาเป็นยังไง แต่ดูทรงแล้วเนี่ย แปลกตาแน่นอน ก็ต้องรอดูกัน รอดูครับท่านผู้ชม ผมยังอยากดูเลยนะ ไม่ดูการแข่ง ดูมันจัดยังไง น่าจะมัน มาท่านผู้ชมครับ มาดูที่ช่วงต่อมากันบ้างดีกว่า คือช่วงที่ 2 ครับ การโยกย้ายตลาดตัวนักแข่ง e-sport ครับ มาที่เลเวนทานครับ ประกาศแยกทางกับ Demon1 ครับ หลังจากโดน drop เป็นตัวสำรองอยู่นานนะครับ ในที่สุดเลเวนทานครับสังกัดดังจากลีกอเมริกาได้มีการประกาศแยกทางกับ Demon1 อดีต MVP แชมป์โลกปี 2023 อย่างเป็นทางการครับ โดยย้อนกลับมาในปี 2023 ครับ Demon1 คือผู้เล่นที่ฟอร์มเก่งกาจเหมือนปีศาจเขายิงทุกคนที่ขวางหน้าจนพาทีม Evil Genius คว้าแชมป์โลก Valorant ปี 2023 ได้สำเร็จและได้รับตำแหน่ง MVP เป็นของรางวัลส่วนตัวด้วย แต่หลังจากนั้นนะครับทุกอย่างกลับตาลปัตรครับหน้ามือเป็นหลังมือนะครับหน้าเท้าเป็นหลังเท้าเหมือนกัน ฟอร์มมาดูดันของเขานะครับค่อยๆเลือนหายไปครับไม่ว่าจะย้ายไปอยู่กับ NRG หรือ Leviatán เนี่ยก็ไม่สามารถกลับไปสู่จุดเดิมได้ครับจนสุดท้ายต้องเก็บกระเป๋าออกจากทีมไปนั่นเอง หลังจากนี้ครับปีศาจผู้ตกอับครับจะถูกปลุกพลังที่ไหนนะครับหรือเราอาจจะได้เห็นเขาเนี่ยกลับเข้าสู่อ้อมกอดของ Evil Genius อีกครั้งหรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะครับอยากจะปลุกปีศาจเรียนเชิญแมนยูเลยครับดีมันวัน ผมบอกให้ศูนย์รวมเลย ข่าวต่อมาท่านผู้ชมฮะไซมอนครับลา EDG ซบทีม tier 2ครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาไซมอนได้แยกทางกับเอ็ดเวิร์ดเกมมิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังมีดราม่ากันในทีมจนถูก drop เป็นตัวสำรองตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับ ส่วนปลายทางของเขานะครับไซมอนครับได้เลือกไปซบทีม Any Question Gaming ครับสังกัดระดับ tier 2ในประเทศจีนครับที่เป็นหนึ่งในทีมที่ผ่านมาเข้าร่วมการแข่งขัน Ascension China ในปีนี้เอาไว้เฮ้ย มันกลับมาแล้วฮะสุดท้ายครับไซมอนจะพาทีม Any Question Gaming ขึ้นมาต่อกรกับ Edward Gaming ได้หรือไม่ต้องมารอติดตามกันนะครับแหมไอทีมงานเตรียมข่าวกูก็ให้เขามาล้างแค้นอย่างเดียวเลย ดูทรงก่อนมันเข้ารอบอ่ะนะติดตามกัน มาวงการ ROV กันบ้างดีกว่านะครับโค้ชไรแคนครับลา talon พร้อมเปิดตัวคุมทัพทีมร่วมลีกครับ กลายเป็นที่ฮือฮาในวงการ ROV พอสมควรครับ หลัง Talon ได้ประกาศแยกทางกับ coach คนเก่งอย่างไรแคนอย่างเป็นทางการนะครับ หลังทำผลงานคุมทีมไม่เป็นไปตามเป้าเท่าที่ควรครับ ส่วนอนาคตของไรแคนนั้นนะครับก็ว่างงานได้ไม่นานแหละครับ เพราะเป็นทาง Fullsense ครับที่คว้าตัวไรแคนเข้ามาคุมทีมทันทีหลังเพิ่งแยกทางกับ coach โทนี่ไปได้ไม่นานนี้นะฮะสุดท้ายครับไรแคนจะพาทีม Fullsense ไปได้ไกลแค่ไหนคงต้องมารอดูกันนะครับ ต่อมากันบ้างดีกว่าครับ Talon เสริมทัพคว้าตัว coach และผู้เล่นลุยศึก ROV Pro League ครับ เรียกได้ว่าเสริมทัพกันหนักหน่วงกันเลยทีเดียวสำหรับ Talon หลังสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการประกาศเสริมทัพถึง 2 ตำแหน่งด้วยกันครับ เริ่มจากดีลแรกครับตำแหน่ง coach ครับ หลังปล่อยตัวไรแคนไปซบทีม Fullsense ได้ไม่นาน พวกเขาก็เดินโอ้ท่านผู้ชมมันสลับกันเลยอ่ะ ก็เขาก็ไปคว้าตัวโทนี่นะฮะอดีต coach ของ Fullsense เข้ามาคุมทีมทันทีครับเพื่อพา Talon กลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งอ่ะเมื่อกี้กูอ่านข่าวไปมั้ยคือเอาง่าย coach Talon เนี่ยไรแคน coach Fullsense เนี่ยโทนี่ปัจจุบันสลับกันเลย โทนี่ไปอยู่ Talon นะส่วนไลแคนไปอยู่ Fullsense นะแล้วคราวนี้ต้อง ถ้ามันมาเจอกันทีนี้เดือดเลยทีนี้ท่านผู้ชมเฮ้ยน่าติดตามเหลือเกินนะและนอกจาก coach นะครับท่านผู้ชม ทีมเหยี่ยวแดง Talon ยังได้คว้าตัวบาสคุงครับผู้เล่นเลน Dark Slayer ที่เคยโดดเด่นใน RPL มาเข้าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของการแข่งขันภายในทีมนั่นเองครับ หลังฟอร์มตกไปพักใหญ่นะครับ Talon เนี่ยจะกลับมาได้หรือไม่จากการดีล2ดีลนี้นะครับคงต้องมารอติดตามใน ROV Pro League ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ ข่าวต่อมาท่านผู้ชม PUBG eArena เปิดเผยจิ๊กซอว์คนสุดท้ายครับ ได้ผู้เล่นครบกันไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ eArena ครับหลังได้มีการประกาศคว้าตัวหรือเปิดตัวโอปอนครับมาเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการเพื่อเข้ามาแทนที่ซิสซี่นะครับที่เพิ่งออกจากสังกัดไปได้ไม่นานนะครับโดยโอปอนครับเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงในประเทศไทยครับเขาเคยโลดแล่นกับทีมใหญ่มาแล้วไม่ว่าจะเป็น Vampire Esport Q Confirm และ Armory Gaming โอปอนจะเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่พา eArena ไปถึงแชมป์ได้หรือไม่มาติดตามกันครึ่งปีหลังจากนี้นะครับ line up น่าสนใจเลยนะครับเจคอบ นูริน โอปอน ลิลิก แล้วก็ coach ลักซูรี่โอ้ยนี่มันรวมดาราโลกนี่ว่ะเฮ้ย ต้องรอติดตามครับ นี่คือ 2 ช่วงที่ผ่านไปท่านผู้ชมมาช่วงที่ 3 ดีกว่าสำหรับข่าวที่เป็นกระแสครับ แพนด้าเชื่อ Paper Rex เป็นแชมป์โลกแน่นอน พร้อมเผยเรื่องที่ทำให้คนตะลึง โดยเหตุการณ์นี้นะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับกับการแข่งขัน VCT Pacific Stage 2 ระหว่าง Paper Rex ปะทะ Talon ครับซึ่งเกมนี้นะครับ Panda ครับหนึ่งในทีมงาน coach Paper Rex ครับ มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมกับ Valorant Thailand ครับ โดยเชื่อว่าทีมของเขาเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้ครับ เพราะเขาได้เห็นลูกทีมฝึกซ้อมกันอย่างหนักทุกๆวัน อีกทั้งยังมี skill และมีความมุ่งมั่น ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่จะผลักดันให้ Paper Rex คว้าแชมป์โลกมาครองได้ครับ โดย Panda นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ Paper Rex เนี่ยคว้าแชมป์รายการ Master Toronto ได้สำเร็จครับ ด้วยการใช้จิตวิทยาและการเตรียมตัวก่อนแข่ง ที่ coach รายนี้เนี่ยนำเข้ามาสู่ทีมครับทำให้ Paper Rex เนี่ยมีฟอร์มที่สม่ำเสมอมากขึ้น จนทำให้เขากลายเป็นที่รักของผู้เล่นในทีมนั่นเอง แต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำให้บทสัมภาษณ์เนี่ยพีคขึ้นไปอีกครับ เพราะแพนด้าได้เผยว่า เขาเป็นลูกครึ่งไทยท่านผู้ชม พร้อมพูดไทยแบบชัดแจ๋วในรายการอีกฮะจนแฟนคลับพากันฮือฮากันยกใหญ่ และขอโทษน้องกล้า CGRS ที่เคยมาบอกว่าแพนด้าเป็นคนไทย แต่ไม่มีใครเชื่อเลยฮะ
สวัสดีครับ แย่มันร้อนมากครับ <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
ไม่เป็นคนไทยครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
แม่นาทีนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับท่านผู้ชม เจ้าตัวบอกเองกับปากแบบนี้ แถมพูดโชว์อีกต่างหาก ก็สมเป็นทีมที่คนไทยรักจริง ๆ เลยครับ นอกจากนี้จะมีเขยไทยอย่างน้องเจสันแล้วนะครับยังมีลูกครึ่งไทยอย่างแพนด้าอีกด้วย ส่วนเป้าหมายในการคว้าแชมป์โลกก็ขอให้ Paper Rex ทำมันได้สำเร็จจริง ๆ นะครับ เพราะตัวผมเองก็สัมผัสได้นะว่าเขาทำงานอย่างหนักโดยเฉพาะเจสันนะฮะ ช่วงสุดท้ายท่านผู้ชมครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อัปเดตการแข่งขัน e-sport สัปดาห์นี้กันสัหน่อยนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่วันแล้วนะครับ เริ่มจากตารางการแข่งขัน VCT Stage 2 ครับ เริ่มกันในลีกก่อนเลยสำหรับ pacific นะ ที่จะเปิดฉากในเพลย์ออฟตั้งแต่วันพุธก็คือ วันนี้นี่หว่าท่านผู้ชม ยาวจนถึงวันอาทิตย์นะครับ เริ่มคู่แรก3โมงตรงเป็นต้นไปที่ผมถ่ายอยู่นี่คือ3โมงครึ่งแม่งแข่งกันแล้ว ต่อมาครับเป็นลีก EMEA ครับยังอยู่ในรอบ Group Stage จะแข่งขันกันในวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์เริ่มคู่แรก5ทุ่มเป็นต้นไปครับ สุดท้ายครับลีกอเมริกาครับยังอยู่ในรอบ Group Stage เช่นกันนะครับจะแข่งขันกันในวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์เริ่มตั้งแต่ตี 4เช้ามืดครับส่วนลีกจีนสัปดาห์นี้จะพักกันไปก่อนนะครับและจะกลับมาแข่งขันในรอบเพลย์ออฟในสัปดาห์ถัดไปหรือสัปดาห์หน้านั่นเอง โดยทุกท่านนะครับและทุกคนสามารถเลือกดูได้ทุกช่องทางของ Valorant แต่ละภูมิภาคกันได้เลยครับ เอาละครับมีอีกหนึ่งเกมนะครับที่มีการแข่งขันในสัปดาห์นี้ครับนั่นคือ PUBG ครับกับการแข่งขัน eSport World Cup 2025 ครับที่ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 2 ล้านเหรียญครับ สัปดาห์นี้ครับจะถูกแบ่งออกเป็น 2 รอบด้วยกันโดยรอบ Group Stage จะแข่งขันกันใน 3 วันตั้งแต่วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสก็คือเมื่อวานนี้ วันนี้และวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง 16 ทีมที่ดีที่สุดจากทั้ง 3 กลุ่มจะผ่านเข้ามาเล่นในรอบ final ครับที่จะแข่งขันกันในวันศุกร์วันเสาร์เพื่อหาทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองไม่มีอาทิตย์หรอ คือแข่งศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยหรอโอ้โหแม่นิมิตใหม่ซะแล้วไม่ได้มีแค่ถนนไทยนะไม่ได้มีแค่แถวนี่มึงแข่งศุกร์เสาร์พอฮะโดยการแข่งขันจะแข่งขันวันละ6โดดเริ่มแต่6โมงเย็นเป็นต้นไปคือเอาง่ายๆมึงชิง2ล้านเหรียญเนี่ย 2 วัน 12 โดดรู้เรื่อง ทุกคนสามารถรับชมทุกช่องทางของ PUBG Official และ Soup /FPS Thailand ภาคไทยกันเต็มที่เลยนะครับ มาร่วมเชียร์ทีมไทยอย่าง Sharper Esport ครับธีรทรไฟ Fullsense บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ เอาท่านผู้ชมครับนี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังนะครับก่อนจะจากกันไปเหมือนเคยเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของโม้ให้ฟังแล้วก็ FPSThailand กันตรงนี้ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งฝากกดแจ้งเตือนกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมีคำแนะนำอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าสัปดาห์นี้ผมผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แนะนำกันมาได้พูดคุยกันมาได้นะครับ แล้วก็อยากจะฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เดี๋ยวโม้ให้ฟังของเราเนี่ยจะมี คอนเทนต์แนวตั้ง อัปเดตไว้นะผู้ชมเว้ย ข่าวฟุตบอลนักเรียนเว้ยเฮ้ย มันกำลังมานะ ซึ่งตอนนี้ผมไปติดตามมากๆเลยครับ เพราะว่ามีการแข่งขันเนี่ยในเยาวชน 14 ปี 16 ปี 18 ปีกรมพละต่างๆนะครับอุ้ยมันๆทั้งนั้นนะครับ เราจะมาอ่านข่าวสรุปเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ก็ไปติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มที่เป็นแนวตั้งนะจ๊ะ โอเค สัปดาห์นี้หมดหน้าที่แล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สัปดาห์นี้ไปแล้วจ้า ไปเว้ยดีจ้า